ทักทายสบายดีทุกคนเด้อขอต้อนรับสู่สองเกสรสาวผู้ไทยซิงเคยจ้า ตอนนี้เรากำลังว่าสิไปหน้า เข้ากำลังโป้งทุกคนมันอ้อโห้งเลยกะมามาเอาตานางอยู่ดินนี่ ไปย่าง วันนี้มาสามคนเด้อ มากับพอกับเอ้ยเอ้ยน้ำกับพ่อเอง กับสาวเกเองแหละมานี่ ทางลงของเรา <laughs>
ท่านคือมันห้าแสน
เจ้าน้ำ เอ้ย เอ้ยกำลังสิไปเซอร์
ไม่ได้ไปใช่ไหมมาเอาเฮียนแหละกินยังไป
เอายังไปยังไกลทุกคน ย่างข้าวย่างไก่ออกกินข้าว จังมันยาวจักแมสตัวนี้นะ
ฮะแต่พอ
อ๋อมันคือห่านบ่ได้ตัวห่านนะ
ลาเด้ ไปนะแล้วที่ดมทั้งหมดนี่คือ
โอ้ตาย โยถือเกิบมันก็สั้นๆ
บูบี้นะก็บุกนะ
แล้วแล้วพอ ยาวเธอบอกอันนี้นะ
ลาแม่ไม้มันนี่ บ้า
ไม่ฟ้าไหม
พอบอกพุทธเนี่ย
เอ้ยน้ำกำลังยางไปเอาทางพุ้น มันปวดเนี้ย โอ้ยตาย
เนี่ยเกิด
ยาเพื่อหลายก็ได้พอ ปลาตัว แม่นเอาง่ายๆได้ทุกคนเลย ยาหุ้มหมดเลย นี่ก็มีแต่น้ำ ของแถมบ่เอ้ย <laughs>
เลิกกระดกกระดกอันนี้
จัก ยาพี่เด้ออันนี้นะ เป็นเคอเป็นเคออยู่
ข้างหึงถ้าพอพอญี่ปุ่นนะ มันแต่อย่างไรกัน บนน้าว่าข้างหลัง
มันเข้าสู้คุณแล้วเนาะพอเกลแล้วคุณแล้วเนาะ
บนน้าข้างไปนี่นะหึงใช่ปะ
ไปข้างนี่นะ จังแล้ว
น้าเห่าข้างนี่มันจะมันที่อย่างไร
เพื่อเราไปจากเนาะ
รักตรงนี้
หลังจากกูตานางแล้วก็เฮากลับไปหน้ากันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดหน้าแล้วเด้อ ตัวที่เฮามาก็ได้อยู่สองปุ่ม ที่พอก็กำลังสากลากอันนี้ลูก สากลากเพื่อมันอ้อมๆโทหน้าแล้วก็เฮาก็พากันย่างมื้อนี้ มีแต่หญ้าทั้งหมดนั่นน่ะ หญ้าบางอันนี่มันถือแล้วก็คันแห้งแห้งเลย เบิ่งเขาถ้าเฮานะ จากนั้นมันก็ก้มไปเลยทุกคน มาย่างไว้ท่า เพราะว่าอันนี้มันติดบ้านเลยเด้วิทย์ก่อไม้นี่ก็เป็นเฮิรนทุกคน เราก็มาเริ่มต้นย่างอยู่พี่แรกนะถ้าเราก็ เฮ้ยน้อยมันอยู่ทางพี่เด้ หมาเห่าพี่เลิกกะดอ เด้ อันนี้ก็เราเข้า แล้วคุณก็เฮิรนคนอีก เขาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้ก็หน้าสาวกี อ้อได้ทุกคน แต่ว่าหน้าเขาทั้งพี่ที่ยังไม่ทันได้อ้อเพราะว่าเขาดำน้ำหลังอยู่ เกะกะมายังพี่แหละเริ่มต้นอยู่ฝั่งนี้เลย เฮ้ยพอเอาหลักมาก่อนแต่ว่าเอ้ย
จะพาอะไรก่อนเลยไป
เออเออ
นะคนนั้น
หลังจากได้พามาแล้วก็เอ้ยนำกระทำการตัดเด้อทุกคน ตัดสะเลาะสะลามตัวน้อยๆเล็กๆออกเด แล้วก็เอาไปเฮ็ดลักโฮ เพราะว่าเราบ่ได้ถือบ่ได้อันเอาลักโฮมาแต่หน้าเดเราก็มาหาฟันไม้ไผ่บ้านเอา เราก็เฮ็ดห่างๆซักห่างๆทุกคน มาเบิ่งวิวทางนี้เด้อบัดนี้ ข้าวนี่ พูน กำลังเขียวงามกำลังถอดห่วงกำลังกลมเลยบางอันก็ วิวนี้แบบดีแฮง สดชื่นเลยต้องแบบคันพ่อใหญ่มาถ่ายรูปก็ส่งค่ำๆหรือตอนเช้าทุกคน กำลังดีเลย สดชื่นเย็นสบายตาแฮง ต้นไม้เขียวงามต้นข้าวก็เขียวงามคือกันเลย นี่อีพ่อก็ หาลักโฮมาแล้วก็ ซักลักโฮทุกคน บ่ได้แม่นสิเอาแบบโตกลมหรืออิหยังเลือกหลายได้เอาแบบใดก็ได้ลักโฮเรา เฮ็ดแบบค้างแต่ซื่อเนาะเราก็หาต่อไปแถวกอไม้นี่แหละทุกคน เอาห่างๆ ก็บ่เป็นหยัง นี่เกก็ทำการนะนะ ถางป่า อย่าเฮ็ดลักโฮนี่แหละเซอ เพราะว่ามันรกนะทุกคนบ่ได้มา บ่ได้มาดู ทาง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 แล้วมันแปน แปนแล้วก็เอาตะนางมาเซอมันจั่งสบายมันจั่งบ่ก่อบ่ห้องเด้ ทางน้ำเมยน้ำทุกคนเออเฮอกะไหลซาซาอยู่ เพราะว่ามันหลายเด้หั้นนะเบิ่งเป็นป่าเป็นภูมิอยู่ เป็นกันทางกับเอ้ยสองคนเด้อยามเมยก็เป็นกันทาง เพิ่นก็พากันทางเบิ่งหั้นนะ หนาซำเพิ่นจะมันกกเพิ่นเหลือนี่นะกี่ก็บ่จื้อ ต้นข้าวกับต้นหญ้านี่ อืม ต้นหญ้าสิหนากว่าละ หลายแฮง
แล้วไอ้นุ่งทรงขาดแต่ว่าตอนนี้ก็สาวเกสรน่ารัก
อืมทางทางเอ้ยคอยสู้ๆ บึดจำบึดจังนั้นก็แล้วละ แล้วแล้วก็ต่อไปก็สถานีต่อไปก็คือมาเกี่ยวข้าวแล ยังบ่หมดอยู่ทางปานนี้ก็โพดว่าหลายแฮงเนาะทุกคน ผู้ใดว่างก็มาซอยสาวเกกับสาวน้ำแหน่เด้อ กวาดกวาดแล้วก็ทิ่ม กวาดกวาดแล้วก็ทิ่ม นี่ทุกคนทางหน้านี่สิเป็นหญ้าคิวหลายได้ สำหรับผู้เลือที่แบบถือผ้ามีดหรือว่าผ้าบาดไปเลยก็เอาหญ้าอันนี้เซอร์ยำยำยำแล้วก็หรือว่าสิตำก็ได้เซอร์นี่นะ ห้ามเลือดได้ดีขนาดเลย เออันนี้ก็สิเป็นผลงานของเราสามคน อันนี้ก็ ย่างได้หลายเติบแล้วทุกคน แปลนเติบได้ พอได้เฮาถางไปนำเด้ก็สิแม่นเบาเทิบแล้วคุณคิดจะเดินไปใส่เบ็ดป่าทุกคน
นี่
ตอนนี้เราก็ย่างได้หลายแล้วทุกคนแต่ว่ายังบ่แล้วค่ะเด้อผู้ ตั้งแต่พูนชนผู้มานะ ชนผู้นี่ก็ย่างเกลียวเกลียวเกลียวมาฮอดพีละ เอ้ยเอ้ยคอย เบิ่งดู ทาง ไม้ทื่อกันดี เจ็บแล้ว นาทีคอยต่อ นี่อีกหน่อยหนึ่งก็เบิด
อยู่ถึงบ้าง
เกี่ยวไปทางพุ่นอีก
คนอย่าเฮานำบ่
สนามจะไปเชอะเอ้ย เอ้ย อยู่ได้อยู่บ่
พอตัดเอาหน่อไม้ดีกว่า ตัดเอาหน่อไม้ดีกว่าจะกินหน่อไม้
ปักตีนมันยันตีนมันแงะขึ้น ยังบ่แล้วซ้ำ
ใจเนาะ เดี๋ยวเรียกเกี่ยวข้าวนะ
ย่างแล้วแล้วทุกคนยังเป็ดยังไก่แล้วแล้วเรามาเลาะเบื้องหน้ากัน อืมข้าวหน้าสกีเด้อนี่มันหักคมเป็นแล้ว อันนี้สิเป็นข้าวดอแล้วก็แถวลุมลุมเป็นข้าวกลางแบบนี้ อืม นกมันกินเอ้ย
เป็นบางเฮ็ดโนของพูด
เห็นบ่ เฮ้ยให้บ้านนะสีข้างล่างมันสีนอก
อืม
อ้าวนกนะเอ้ยไปไปไหนนกปะ หูมันกินข้าวได้เฮาเบิดเลย
เอายางลงไปได้แล้วไหม
เธอ เธอ อ๋อ เห็นบ่มันกินข้าวแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนแนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe แจ้งเตือนให้เกแหน่เด้อ